แสงตะวันตอนเช้างามแต่ว่า หายละ บ่เห็นละพูน ยามเช้ายามเช้า
ดีใจหลาย หมา
แสงตะวันยามเช้า มายอมสอนพอสุละ
อันนี้เขาไม่ได้แล้วนี่มันก็ดีเลย
นี่ได้ไฟเพิ่นลุงนี่ ไฟโซลาร์เซลล์เราเด่นเนาะมันต่อสายมาจากทางไหนแล้วฮะ
ปล่อยลงไปป่า
อืม
สระน้ำก็ลงไปสองสระ
โอ้สาน้ำไหม
สามสระ
สามเลยจ้ะ อุดมสมบูรณ์ด้วย
เดี๋ยวกลับไปก่อนนะครับ
ด้วยน้ำผู้นับลุงเขาย่างเบิ่งเอา สวนของเพื่อน ของพ่อที่ชอบไถนาให้ไถให้ให้แม่ป้าปานี่หนองปลาห้องหันปลาแล้วบ่ล่นติฮะ น้ำแล้วบ่ล่นสาติฝนตกหนักๆเมื่อกี้ อ้อยสุวรรณอ้อยสุพรรณบุรีหาศูนย์ อันนี้คาแล้วอ่ะลุง ปูนคาแล้ว น่ะอ้อยสุพรรณบุรีหาศูนย์ของเพิ่นเนี่ย โอ้เห็บ เห็บกินเลยเนี่ยเห็บกินเลย แต่ว่ามันเกินแล้วแล้วว่า มันเกินเพลาละ แล้วว่า ตัดไปปลูกได้เป็นหาไร่ปนติละว่าสิละ มาเบิง สวนผสมผสาน เวลาน้ำท่วมเขาวางระบบน้ำไว้ ให้น้ำ ไว้หนีไว้คลอง อืม อะไรของพีอี นี่ของเรา ว้าวเปิดน้ำ แล้วจัดสวนพุ่นมะละกอ พูดมะละกอ ทั้งพุ่น ย่างไปหามะละกอพุ่นมามะละกอ ไปตำส้ม เลี้ยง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  ลุงยางพุ่นลุง หน่อไม้
ทำไมทำไม
เนี่ยต้นถ้าอันแต่งแต่งไว้ก็แต่งไว้แบบนั้นบ่ให้มันหลายล้ำก็ได้แต่งให้มันทอทอก่อนี่ก็ได้นี่ เออทอก่อนี่บ่ให้มันหลายล้ำมันขึ้นตะนอขึ้นตะนอ
อันนี้บ่เป็นนอหรอก มันบ่ขึ้นบ่เป็นนอนนอนมันมันเป็นโคน
เป็นโคน
มันเป็นโคนเลยเป็นนอน โอ้
ปอสวัสดีค่ะ ต้นไผ่พ่ออุ้ยต้นไผ่พ่อพ่อไปปลูกใส่เทียนตาอ่อนอุไรวันเพิ่นเอามาปลูก
ยังก็
ต้นไผ่เตรียมมาหลายๆปลูกอยู่ใส่
ปลูกอยู่ทวนล่ะ
ปลูกแถวนี้เลยเตี๋ย
โอ้มันฝนหยาฝนหยัง
เออ
ใช้ละถุงมาใส่ถุงเอายังใส่
ใส่หลังรถเลยแหละ ไปถ่ายเบิ่งก่อน
นี่ถุงไปอยู่
เอาใส่กระมังแล้วไปเทใส่รถหน่อยแล้วนะพ่อเนาะ นี่เด้ถุงนี่เด้
เอาใส่ถุงมา
นี่ นี่ละ
เออ
ได้เยอะ บรรยากาศตอนเช้า
เออกระมังใส่กระปุก ใส่กระมัง
มาสวน มาสวนคุณพ่อ
ยันโอ้นี่เฮ็ดไป แต่ดีปานนี้เด้อได้ไหม
อัน ของเราเราก็เป่งน้ำตกอยู่
เราเฮ็ดเป็นล็อกของเราไว้
แม่นอยู่เป่งน้ำตกอยู่พื้นที่ปลูกกับไข่ปลูกที่เราปลูกดอกกระเจียวของเรา มีดอกกระเจียว แม่นอยู่เนี่ยห้อยน้ำท่วมอยู่ มันก็เป่งเป่งตกอยู่แม่นบ่พ่อ เป่งตกอยู่ แล้วปลูกบักพร้าวหลายต้น
นี่ก็ถือว่าเป็น โครงการหนองนาปลูกใจนี่นี่
โคกหนองนา
อืมหนองนาปลูกใจด้วยนะครับเป็นแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้
ดอกกระเจียว
มีทีม มีหมู่เฮ็ดน้ำอีกจัก ใกล้ๆกันหมู่บ่หมู่น้ำสิ หมู่แห่งประเทศแบบ ใหญ่โพด
พ่อได้บักพร้าวหลายต้นอยู่เด้นี่หลายสิบอยู่เด้นี่เนาะพ่อเนาะได้บักพร้าวหลายสิบอยู่เด้เนาะปลูกไว้
หลายอยู่
แม่นบ่
มันก็สมมติ
ปลูกจักปีแล้วพ่อ
ปุ๊บ ไกลแล้วมัน
โอ้ยไงแท้เจ้าซื้อหมูนูต้นเท่าไหร่มาเลย
ชื่อเบี้ยน้อยๆแล้ว
เออเตี้ย เฮ้ยดี
มาส่งมาให้
ต้นเท่าไหร่แล้วพ่อจ๋า
อยากได้สิบต้น
เออ มะละกอคุณพ่อสวยงามค่ะ
เนี่ยต้นที่ปีก็คือ
เยอะดกเลย ดกดกดก
เอาหาเอาอัน มักต้นใดมักน้อยใด
ดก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 
หาเลยใหญ่ๆสิตอนนี้แล้วเดี๋ยว
เนื้อใหญ่ใหญ่สั่นกับพุ่นแล้ว นะเดี๋ยวเห็นเห็น
อ๋อยายสันอยู่คุณ
เออพวกเรื่องอย่างนี้ใหญ่สั่น
คุณเด้ยายสันเฮ็ดตุกปุกติ๊กปิกอยู่
เอาต้องคุณสิ
ก็อ้อมไปละไปเลยทั่วละ คนยางเอา
พ่อพื้นที่ของพ่อจากไรที่เฮ็ด ไร่สวนผสมผสานเนี่ยพ่อ จากไร
หลายๆแต่สิบยี่สิบไร่เป็นนั่น
อยู่ว่าสามสี่ไรถึง
เฉพาะผสมผสาน
เออ
เออเฉพาะแบบว่าโคกที่ว่ามีของครบทุกอย่าง
มัน ด้วยหน่วยใหญ่ดิ เจ็ดหน่วย อันนี้เป็นไงด้วยนี่เอากันจานนี่จะท้ายรูปไปแล้วก็ได้ก็ เอาไป
อันนี้มันบ่สวยไปเลยนี่มัน นั่นเลยเนาะมัน
สุกอยู่ เอาไว้คืนหนึ่งสุกเลย โอ้ยปลูกหลายแต่นะพ่อเนาะบ่ตกละโลกเนาะพ่อเนาะ โอ้ยคือบ่ตกละโลกอะพ่อ
เออ
นี่มาเดี๋ยวนี้แหละคิดว่า
บอบอไปท้ายเจ้าเดี๋ยวที่เอาไปไปตอนไปตำน่ะเขาจะบอกว่ามาจากสวนไหน
ฮะ
ที่เอาไปตำชั่วโมงเราจะมามาจากสวนไหนนะ
นี่ค่ะ มะฮงมาจากสวนคุณพ่อละจอม
วีรพลวีรพล
วีรพล มีประมาณเป็นสิบยี่สิบต้นพุ่นละเนี่ยเนาะ
ไปครับไป
แบบนี้เมืองนอกเพิ่นสรรหากันแพงที่ตายแล้วบักฮงเนี่ยลงไปพุ่นละ
ฮะ
สิบนี่
บ่เพียงดอกบ่เพียงดอก เอาไปปลูกเกที่เขานั่นแหละ
ยี่สิบยี่สิบอย่างน้าพ่อก็ปลูกไว้เป็นแถวเลยนี่ไงเรา
ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปแถวรูปไป
ปลูกไว้ผสมผสานเพราะนั่นโตโตขึ้นมามีของครบบ่เด่น
เนี่ยเป็นไปดิ เป็นเมืองสูง หมู หมูมันจะเห็นแล้วมันจะบอก
อ้อมไปอ้อมไปแล้วผมมัน จอต้น
ต้นเตี้ยเตี้ยพุ่นน่ะมันสุกอยู่มันมันมันจะสุกแล้ว
อ่าต้นเตี้ยๆอืมน้อยสั่น
เตี้ยเตี้ยพร้อมนะ
นะเตี้ยป้อม
ไปนี่ก็ได้ อ้อมเลยก็ได้
เชื่อไว้เออ
ลุงเขาต้องเอาไปไว้รถกันป่ะเขาอ้อมไปทางนั้น
บ่อ้อมไปคุณเลย
เดี๋ยว
อ้อมไปพุ่นละ
อ้อมไปขอท่านเดียวเลย
ไอ้วนไว้ยาว หาหาไว้บ่ในปิดมัน
ใช่
งัวเขียวนะคะงัวเขียว วันนี้สังหารงัวเขียว เดี๋ยว
รากเขียวรากเขียว
รากเขียว
นั่นนี่ถ้าต้นยางนาเราเนี่ยมีงามด้วยเนี่ย
งามแล้ว
ต้นยางนาเดี๋ยวหา
ปลูกจักปีแล้วพออย่างนะ
ไก่นั่น
ฮะ
พี่ไก่แล้ว
นี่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 เอาตัวนี้เนื้อเตี้ยเนื้อเตี้ยนี่พันเตี้ยตัวนี้
ปีกาย
ขายตัวนี้
ใช่
พันเตี้ยเนี่ยเตี้ยเตี้ยเนี่ย
นี่ นี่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 
เออเออ
นี่ได้พ่อ
ว่าไง
แล้วให้ปลากิน มันเน่า
มันสุก
มันสุก อุ้ยพ่อ
เลี้ยง นกเจาะ
นี่
นกเจาะกาเจาะแล้ว
ทำให้มันเป็นลูกเตี้ยใช่ไหม ทำเมื่อทายก่อนเตี้ยกันบ่
เตี้ยทายแล้วตาโอ้
ทายจากเตี้ย
สูงจากดินเม็ดหนึ่งนี่ละจ้า
บ่พอเม็ดดอก
นี่ เกือบจะเม็ด อืม
ตรงจะ บ่พอเม็ดตัวนั้นน่ะ มันค่อยสิคือว่าเตี้ยถ้าเม็ดนึง
ยางทั้ง
บงบหอยเรา
ยางรอบนี่แหละยังค่อยยางไง
โอ้บักหอย
หอย
รอบไหน
เต็มเลย บักหอย
เนี่ยท้ายลูกเตี้ยพวกนี้นั่นน่ะมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่เนี่ยท้ายเลย แล้วก็ ท้ายเนาะกอไผ่มีหน่อไม้
ไม้ไผ่ หน่อไม้ริมห้วย แบบสั่งขึ้นมาแบบนานาอยู่ดีเนาะ เดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวลุงวางก่อนเปลี่ยนมือก่อน <laughs> ปลาขึ้นหลายนะพ่อเนาะ
ปลาก็ไหลอยู่
อืมเวลาที่กินกระดักดึกแห่เลยสิ
โอ้ยน้ำแข็งละเอามา หาให้กินนะ
ไม่แขนตัวสิอันนี้ก็นักก็เลย
เป้งน้ำลงสิพ่อนี่
อันนั้นลงใส่เข่าเดี๋ยวมันท่วมสวนนั่น
โอ้
ท่วมอยู่ตั้งสองสามมือของเขาจมอยู่
แม่นนั่นแหล้วนี่เพราะว่าตรงนี้มัน
พยานเอาข้าวเขาตายไว้ซั่น
อยู่นี่มันต่ำบ่ได้
แมน
บ่ได้
บักพร้าวโอ้แล้วปลูกเยอะบักพร้าว
เนี่ยข้าวปลูกเยอะ
ปลูกเยอะ
มันไปท่าน้ำไผ่ไม่ไผ่สร้างเหมือนกัน
ยุใส่พ่อ
เนี่ย ไป
นี่ติ
ไปเบิ่งนอรู้น่ะ
ติ
เอาเอา
เดี๋ยว
เอาไปทายกันไปทายก่อนเอาเจ้าของเพิ่นไปเบิ่งเนี่ยบอก
เดี๋ยวไปทายก่อน
เนี่ย
ใส่พ่อ
เนี่ย
โอ้นี่
ไผ่สร้างหมุน
โอ้ที่เขาได้มานั่นติสร้างมนต์อันนี้ติ
เออนี่ล่ะ
อืม
แล้วได้พี่ไก่มันปลูกพี่ไก่มันซื้อมา
ว้ายปลูกปีกายจังไหนคือได้อัน
นี่แหละพี่ไก่นี่
ว้าว โอ้ย
ปีเดียวเนี่ยนี่ปลูกปีเดียว
โอ้โห ปลูกปีเดียว เอามันเป็นไปได้ไหนซื้อแบบไหนพ่อ
นี่เด็ดต้นแรกมัน
ใส่
เนี่ยอัน
น้อยๆเนี่ย
เนี่ยเออเนี่ย
ต้นแรกของกอสันบอกมาเนี่ย
โอ้ยต้นแรกของกอนี่นี่
พอว่าสอนสอนนอมยังเนาะ
นี่ แมน ปาดเนาะ
มันก็เขาก็ตัดมาพักเชียงเอวนี่เด้งเนี่ย
โอ้ย
บ่มีคนกินบ่
มันไอ
สร้างมน
อันนี้มัน ว่ากินแล้วเขากินในแนวอื่น
อืม
อันนี้กำลัง
กำลังเพาะให้มัน
ให้มัน
ไง
ออกนอไว้ตะเบิ้งอ่ะมันเป็นตะเบิ้งน้ำนอน
ให้มัน
โอ้โหนอแม่ นออลังการเลยลุง
เอาเอา เอานอมันไว้สัก เป็นแม่พันธุ์
ทั้งนอทั้งล้ำก็ได้แม่นบ่พ่อเอาไปเฮ็ดเป็นล้ำ
นี่อีกกอนึง
อืม
เนี่ยอันเนี่ยต้นแรกมัน
ใส่
เนี่ย
ว้าย
ต้นต้นแรกมัน
ตายตายตายปีเดียว
อืม
ไม่น่าเชื่อ
โอ้ ไปทาง
เพียเพียจะจะบ่บังนอ
เออเออ
ปีเดียว
เบิ่ง
เขาสอนอย่างผมสอนนอแล้วมันออกออกนอมัน
แมนปีเดียวปีเดียวป้าด
มันไม่ใช่บ้านเนี่ย
แมนแมนนั่นแหละนี่เด็ก
เรามีของครบเลยปลูกไว้
นี่เด็กบ่เห็น
นี่ ปลูกไว้มีอืม
นี่เราไปดูนี่มันทำทำมันขึ้นโคนแล้วมันสิบ่ออกไอ้ทางนี่เด้
อืม
บ่ให้มันขึ้นโคน
เราเอานี้มาถมไว้พอเราเห็นเดี๋ยวของเรามีครบทุกอย่าง
เอาเพียงเอาอย่างมาปลูกให้มันเรื่อยเลย
เออเออเออบ่ให้มันขึ้นโคน
เออ เราปลูกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยปลูกไว้น้ำกันเบิดเลยเห็นบ่อันใดได้กินอันใดแสงอันใดเบิดกันก่อนเบิดบุญก่อนก็ปล่อยไปนะอันหมูไม้ใหญ่ก็โตเติบโตไปเรื่อยจังซี่นะอันนี้ก็สิเป็นมันยี่สิบปีสิบปีเบิดไปหมูต้นไม้ใหญ่ก็ใหญ่ไปจังซี่นะ
เออเออ อันนี้
เออเอ้าปักอันนั้นเฮาปักฮงเฮา
ลำไย
บักฮงบักฮง
นี่ผักหวานมิสเน่ห์ปลูก <laughs> อะไรปลูกเลย
ฮะ
อืม
ผักหวาน
โอ้โอ้อันนี้ก็ดีแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไม่ปลูกอีก
เจ้า
ดอกกล้วยตีเสียดายดอกกล้วยหวานนี่ตัดไว้ทิ้งไว้วัดดอกนึง
อืม
ตัดแล้วก็ตัดทิ้ง
อย่างนะแล้วปลูกเยอะได้เด่นพ่อจะปลูกอย่างนะเยอะเลย
มามาหามาหาม
มีของครบทุกอย่าง ได้นาผสมผสาน
เดี๋ยวไอ้นั่นก็ ไปรูดเอาจากลาดผู้นำ
ก็ปลูกก็สร้างเขาจะจกให้เพราะได้โครงการเขาดีที่เขาว่าเขาจะมาจกให้ดิ
โอ้
เนี่ย
เออ ที่ เขามาจกให้เขาเลยไปให้ยังไงก็ใส่น้องผมนี่
เปียงค่อยบ่จกให้ก่อน
เพราะว่าขยะลดลง
เออเออโอ้เนี่ยท้าย
โอ้ นี่ทายโอ้บอก
ท้ายที่ท้ายให้ลูกเตี้ยได้
โอ้ย
ท้ายให้ลูกเตี้ยได้ ไอ้เจ้าของมันไปยืนจะเทียบ
ขยะขยะลดลง
ไอ้เจ้าของมันไปยืนดูหัวเขา
นี่เบิ่งก็เอาเด้อท่านผู้ชม
ทั้งใหญ่ทั้งเตี้ยท่านทั้งใหญ่ทั้งเตี้ย
พอเราปลูกได้สุดยอดอีดีเชียงเอวแล้วเนี่ยเบิ่งเบิ่ง
ถูกข้าวเข้า
คือสิแบบว่าหาโลพุ่นเนาะพ่อเนาะต่อต่อลูกเนาะ หาโลต่อลูกนะนะท่านผู้ชม
เออนี่แหละคน
สงสารต้นมันนี่อยากวิทย์ออก
สุดยอดป๊า
เลย
ด
เมื่อไงก็นี้มือนั่นเอาไปใส่หนู
มาที่นี่ ดี เอาแนวเด้อ
นั่น
ได้อยากได้แนว พ่อจ้าต้องเอาแนว
ตัวนี้มันได้แนวผู้นี่
ได้
ได้
เออเออ
มีแนว
เดี๋ยวไปเอา
ป๊าดหาโล
งอกคือจิตจวงวาบล่ะ
แมน
อืม
ยึดอ่ะ
เงาะเงาะเงาะอันหนักเนาะ
เดี๋ยวขอจงไว้ถ่ายเราจงไว้ถ่ายแนวจะขอเป็นคนมาอีกเงา
นี่
ตรงนี้ก็ที่มันจะตรวจเราออกได้
สุดยอดเลย
นี่แหละ
งาม
ให้เราจงไปถามแนวจะจักหน่วยนะ
ไอ้บนหน่อยๆ
แม่นหน่อยๆนั่นสิสุกแล้ว
ยึดว่าไหมนาง
นี่แหละเขาเปรียบเทียบว่ามันสูงแค่หัวเขาเดียวกันนะ คนก็เห็นโอ้ยหมูคนเห็นเราเมียเลยได้เนี่ย
ตำส้มอันนี้ล่ะตรงเว้นนี่ นี่ไปตำส้ม
ไปหอดเดี๋ยวเขาจัดการเดี๋ยวกันมีแม่ครัวมาพร้อม
มีบ่เตี้ย
นี่
โอ้
แม่ครัวก็มีมานำอยู่แต่ว่าเขาก็ต้องไปเป็นผู้ช่วยของตัวเขาใน
บ่ยากสัน อืม เตี้ย
คนในพื้นที่ไหม
แม่น
เดี๋ยวคนงานที่ได้ มะเร็งไขมัน
อ้อยอันนี้พ่อ
นี่เราอ้อยคาน้ำ
อ๋อ
แม่นมัดเดียวมันกับแม่นน้องคณะคุณไหม
โอ้ทุกคนอ่ะ
เออมันหักโดดแล้วมัน เป็นยอดขาวไปไปขวาไปขวา
มัน เตี้ย ไปขวา
ไปขวา
ขวาเตี้ยซ้ายบ่ได้เตี้ย
ขวาไปขวาไปง่าย
เออซ้าย
ไปกันทางนำทาง
โอ้โอ้
ไปเข้าหนทาง
อ้อยพันน้ำอีดี
โอ้
ผู้ใดอยากได้มาปลูกไปปลูกกันเลยผมมีคนบอกเลยนะ
อืม
มันตอนแรกเขาโครงการเขาก็เทศอยู่แต่ว่า
เป็นยัง
มันบ่มีคนใจเอาแล้วนะ มันไม่ติดใจ
เดี๋ยวลุง เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยน
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวแม่
ไปทายไปทายทาย ทายทาย
อ้อย
ทายเห็นหากมันเห็นเห็นเห็นกอเห็นต้นมันเด้อ
อ้อยสุวรรณสุวรรณสุวรรณสุบุรีห้าศูนย์พ่อก็จะตำกินเองหรอกเนาะลุงเนาะ
อืม
แม่นบ่
เออ
แม่ครัวเพิ่นมาเพิ่นตำกินเองแต่เขาก็ไปเตรียมของไว้เพิ่นเป็นหมู่เป็นพวก อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ของพ่อ ของพ่อละ
วีรพลวีรพล
วีรพล
เดี๋ยวเขียนเตือนไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะดู
นี่
นั่นน่ะนั่นวัดน่ะ ที่พ่อบอกคือบอก
โอ้ตำหนิก็พอแล้ว
ไปตำมันนะ ตำนะ
พอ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  เอาแค่นี้ก็พอแล้วพอแล้วร้อยไร่ว่าซั่นนะ
เนื้อที่ของคุณพ่อ คุณพ่อ
วีรพลวีรพลเพชรนอกเดี๋ยวเขียนให้เดี๋ยวเขียน
วีรพลนะคะ เฮ็ดผสมผสานสวนผสมผสานประมาณสี่ไร่นอกนั้นก็เฮ็ดพืช ก็มีมันมีข้าว
ว่าพาลูกเฮ็ดว่าซั่นนะ
พา
พาลูกเฮ็ดเป็นตัวอย่างทำ
ทั้งลูกลูกพาเฮ็ดทั้งอันพ่อ
ทำให้ลูกเป็นตัวอย่างแล้วก็ตัวเองก็ทำด้วย
คุณพ่อวีรพลที่ชอบไปอันไถให้ให้แม่ปอปาน่ะที่เราแบบว่า เออน้ำไหนแล้วก็ไปวึบวึบวึบตลอดท่านผู้ชมเราเป็นคนที่เฮ็ด ดีมากเบื้องสวนของเราแม่ปอปา
ทำเป็นตัวอย่างให้
นี่คือ บ่อปลาสลิด แล้วก็บ่อปลานั่นอีหยังละพ่อจ๋า
ปลา ปลาล้อมัน
ป่ารวมมีของครบตัวทุกอย่าง
โอ้ยบอลนึง
เยอะเต้พูดอีกบอ
ล้อม ล้อมก็เบื้องไว้คนอีกบอล
แล้วเราปลูกอ่ะสี่ไรมีผสมผสาน มีของครบทุกอย่างของอยู่ของกิน ลูกสาวเราก็เป็น ผู้ซอยโคกระเบียง
นี่ เรื่อง เพราะว่ามันจะมีข้างหน้ามันจะมีหมอง
นะจ๊ะ
ขยับขยับหมอง
มาละเขา
เดินหน้าก่อนถอยมานี่ ลองดูสิค่อยเบิ่ง
ป้าบะม่วงพ่อตอนนั้นของพ่อเลยติที่หลายๆน่ะ
ของพญายด้วย
ติ
ของพญายพญายเราปลูกไว้
โอ้
มูลมูลมูล
ตะกี้ก็มากินตะนี่แล้วเนาะพ่อเนาะ ไม่รู้ว่าของเจ้าเด่น
ตอนนี้สิเขาว่ามาจกให้ไล่ไม่ถือลอตเตอรี่สิบใบ
เนี่ย
ได้สองหมื่นเลขไทย
ติก็เลยมาโจกให้
ก็เลยจ้างเขามาจก
โอ
ที่โครงการนั้นพอได้เขาหนา
้ เต้เต้โจกที่หลังนี่ติน่ะ
ถือแต่จกเข้ามานั่นละเนี่ย
โอ้เต้ เต้เต้พ่อโจกหันสองหมื่นได้เนี่ยกว้างอยู่เด้น่ะพ่อ
เออ จกหมื่นหกนี่
เต้
อ่ามันจกว่าขึ้นบ่ได้มันลง
โอ้โอ้มันลมมันไหล
มาเลยมาเลยถอยมา
อืม จ้างจ้างพวกใดล่ะพ่อคุณ
จ้างคนละโพธพร
เต้
ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายซ้าย ไอ้มันให้มีทอม
เต้ โอ้บ่ได้เลย
เอื้อนบ่ได้ เพราะว่าเมื่อวานนี่จำเป็นอีหลี
เออ
มีหลวงพ่อโทรเอื้อนใส่มันให้มีท้องเอื้อนไว้แต่เมื่อวานนี่เรา
ปกติเนี่ยเราพอกิ่งวางโทรศัพท์
ว่าปกติเอื้อนย้ำใดได้ย้ำนั่นมา
ไปเลยติตอนนี้กู้มันอยู่ประมาณจากไหนพ่อจ๋า
โอ้ทั้งของน้องน้าทั้งของพ่อก็เกี่ยวพ่อยี่สิบไรคนหรือ
บาด ราคาตกกระสร้างมันแต่ว่าได้น้ำหนักอยู่หรอก
อืมเพราะว่ามันที่เนา
มันสิเน่า
อืม
เนาะ
ราคารถติดเจ้านี่
มื้อนี้ว่า มื้อนี้ว่าคนงานนี่อุ้ย นี่มากู้ให้ว่าซั่นของน้องนา
ติ
วันนี้พ่อก็จิเฮ็ดถาเขาสองคนก็มี
อืม พ่อมีลูกกี่คน
ที่สาม
ภายใน
ก็ นั่ง
น้องไร
ไหลนั่งน้อย
น้องนะอืม
น้องนาซั่น
ให้คนละยี่สิบกว่าไร
เพิ่นเลยยี่สิบไร
ติ
ก็ก็ขาดยี่สิบไรเนี่ย
โอ้
คนละงานสองงาน
โอ้โอ้
อันนี้
โอเค
อันนี้ให้เมียนี่ นะ
โอเคค่ะพ่อจ๋า
สิบแปด
เนาะหนูไปก่อนจ้ะสวัสดีค่ะ
ไป
ลุงอยู่โดนบ่ได้ได้บัตรที่นี่หนูไปหาบ้านพ่อลุงเวิร์นก่อนได้บัตรที่นี่ เออ
ไปไป
ไปไป
ไปครับไปครับ
ดีดีเขาแล้วก็วานได้ดี โอ้ สุดยอด เราจัดแจงได้เราสวนเรา
ล็อกเป็นล็อก
เป็นล็อกเป็นล็อกไผ่ล็อกมัน นี่
ตัวสำคัญ
คันแทนาแล้วก็ปลูกของแล้ว แทนาทองคำปลูกต้นไม้ต้นไหลหมดแล้วลูกสาวแล้วก็เฮ็ดชอบเฮ็ดเกษตร เป็นผู้ซอยอยู่กับอัน อนามัยนะ ซอยหมอ จะว่าต้องฟ้าไปก็ได้ลุงย่านเจ้า ขับซะนี่นี่ได้น้ำท่วมของเราแต่ว่าสิฟื้นแล้ว พอทนไปฮอดบ้านได้อยู่ดอก ถ้ากินอีหยังทุ่งลงนี่บ่ได้เลยล่ะ อันนี้ละวัน โอ้เขาให้เขาให้